วันนี้หมีกับคุณแม่มากินปิ้งย่างกัน
เป็น
ปิ้งย่างร้านโปรดของหมีกับคุณแม่แม่เพราะว่าร้านนี้หมูเขาอร่อยมากว่าเนื้ออะไรก็อร่อยไปหมดเขาเอาเตาถ่านมาให้แล้วไอเราก็แอบแบบอยู่ขั้วโลกผิงไฟชิวๆก่อนอื่นเลยก็เทน้ำจิ้ม
เพราะ ไม่ นี่ นั่ง
สูงอีกสูงอีกเอาเอาหมูที่สั่งมาก็มาถึงแล้วเนื้อสีเข้มๆที่วางอยู่บนสุดนะอันนั้นน่ะเนื้อแกะบอกเลยว่าอร่อยมากทั้งเหนียวทั้งนุ่มรสชาติก็อร่อยฟุดๆหมูของร้านนี้เขาหมักซอสทุกอย่างเลยนี่นี่น่ากินไหมน่ากินไหมแล้วหมีก็สั่งข้าวผัดกระเทียมมาแบ่งกับคุณแม่ด้วยตะเกียบร้านเนี้ยแบ่งครึ่งได้ด้วยนะอันนี้แซลมอนแม่หวานสั่งชามะนาวมากินส่วนหมีกับแม่ลี่สั่งชาเขียวเย็นสดชื่นเนื้อเนื้อเนื้อนี่ก็คือบาหมูนั่นเองแม่ลี่แม่หวานก็จัดการเริ่มละเลงหมูแล้วลงเตาจนเต็มเลยกินเสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือของหวานน้ำแข็งใสมาคนละถ้วยลี่คนละหนึ่งหมีกับแม่ลี่สั่งโอวัลตินเย็นมากินด้วยทอดเข้มข้นสุดๆไงน้ำแข็งใสน่ากินไหมส่วนเยลลี่นี่ก็เนื้อเด้งดึงสุดๆแต่รู้สึกว่ารสชาติมันจะใสไปนิดรวมๆแล้วอร่อยมาก
อา เห็น รถ นี่ และ ส่วน ใส่ พอ สิ่ง สั่ง เย็น รส เป็น ส่วน แต่ แต่